นางเอกดังเสิร์ฟแซ่บยกสอง โนแคร์ข่าวเม้าท์อันฟอลโล่แฟนหนุ่ม ยังคงปักหลักเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจวนไปจ้าสำหรับนางเอกหน้าสวยปราง กัญญ์ณรัณ หรือเลดี้ปราง ที่ตอนนี้เช็คอินเที่ยวเกาะพีพี พร้อมทยอยเสิร์ฟภาพสวยๆแซ่บๆให้แฟนคลับได้ชื่นชมหัวใจ แม้กระทั่งมีกระแสข่าวเม้าท์อันฟอลโล่แฟนหนุ่มโต้ง ทูพี จนชาวเน็ตจับตาความสัมพันธ์หรือจะรักร้าวอีกคู่ แต่สาวปรางก็หาได้สนใจ เพราะล่าสุดสาวปรางก็ได้ปล่อยภาพสวยๆในเดรสยาวสีเหลืองเผยให้เห็นแผ่นหลังสวยๆกับใบหน้าอันสวยสะพรั่ง เรียกเสียงฮือฮาสนั่นไอจีแฟนๆ กดไลค์คอมเมนต์รัวๆ